จัดว่าเด็ดเด็ดจนไม่เหลือใบ หนุ่มกัมพูชาโชว์เมนูแปลก ซอเบยังต้องแอบมอง เมนูนี้ได้สลักไว้ที่กำแพงวัดหรือไม่ บ้างก็ว่ามันคือซูชิหนู บ้างก็ว่ามันคือข้าวเหนียวห่อหนูทอด จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่คนกัมพูชาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เรื่องนี้ฉันไม่ปลื้ม คนทั่วโลกบอกไอ้หยาหรือแหลกไปร่ายอย่างไง เรื่องมันมีอยู่ว่า มีหนุ่มกัมพูชาคนหนึ่งได้โพสต์วิดีโอทำอาหารลงในเพจคันซี่ไซวีล็อก โดยเมนูที่เขาทำนั้นเป็นเมนูที่ทำจากหนู แล้วกินหนูมันแปลกตรงไหน คนหลายๆประเทศเขาก็กินหนู รวมถึงไทยเองก็กินหนูด้วยเหมือนกัน แต่มันแปลกตรงที่วิธีการกินมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไง โดยในคนนี้ได้นำหนูที่ยังไม่ได้ลอกหนังและยังไม่ได้ชำแหละเอาเครื่องในออก มาห่อด้วยข้าวทั้งตัวเหมือนซูชิ แล้วทอดลงในกระทะ ส่วนหน้าตาจะออกมาสวยงามแค่ไหน รสชาติจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญทัศนาในคลิปประกอบได้นะครับ ซึ่งผู้คนทั่วโลกที่ได้ชมวิดีโอนี้แล้วต่างเข้ามาแสดงความเห็นกับเรื่องนี้กันกว่า 5,500 ความเห็น โดยเฉพาะคนเวียดนามซึ่งเป็นโจทย์สำคัญกับคนกัมพูชาอีกประเทศหนึ่งเหมือนกัน เราจะไปฟังกันนะครับ ว่าพวกเขามีความเห็นกับเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง ก่อนจะฟังความเห็นแรก เราไปฟังความเห็นสุดท้ายกันก่อนนะครับ โดยเขาบอกว่าขอบคุณที่นำเสนอวัฒนธรรมการกินประจำชาติของพวกคุณให้เราได้เห็น ความเห็นต่อมาคนกัมพูชาบอกว่าทำวิดีโอแบบนี้เพื่ออยากดัง แต่ทำให้คนดูถูกเขมรมันน่ารังเกียจจริง ๆ กัมพูชาคนต่อมาบอกว่า เออทำให้พ่อมึงกินก่อนนะ ความคิดเห็นต่อมากินเลอะๆแบบนี้ กรุณาอย่าลงโซเชียล เพราะไม่ใช่อาหารที่ชาวเขมรชอบและยอมรับ กรุณาทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรม กินอย่างสะอาดอยู่แบบมีมารยาท นั่นเป็นวิธีที่น่ารังเกียจมาก ความเห็นต่อมาบอกว่าทำเป็นเล่นเรียนรู้สักนิด สมองคิดลึกไม่ได้ ไม่คิดถึงความรู้สึกคนดู บางคนกำลังกินข้าว แล้วมาเห็นวิดีโอเราแบบนั้น ถึงกับกินข้าวไม่อร่อย ผิดศีลธรรม เรียนรู้ที่จะหาอะไรดีๆ ที่มีประโยชน์ อย่าทำแบบนั้นอีก พวกเขาจะเกลียดคุณเท่านั้น ความเห็นต่อมาเป็นของชาวโมร็อกโก ฉันหวังว่าชาวโมร็อกโกจะคว่ำบาตรอย่าให้คนเหล่านี้เข้ามาในประเทศของเรา ความเห็นต่อมาของคนเวียดนามยูทูบเบอร์สายกินของเวียดนามทั้งหลาย แน่จริงมาลองเมนูนี้ ความเห็นต่อมาคนคองโกบอกว่าอุซิฮาความเห็นต่อมาเป็นของคนตุรกี ขอให้พระเจ้าประทานสติปัญญาแก่คุณ ความเห็นต่อมาคนไทยบอกว่า นี่คืออาหารประจำชาติของกัมพูชาไม่ต้องมาเคลมอาหารไทยว่าเป็นของตนเอง ความเห็นต่อมาคนโดมินิกันบอกว่า หาให้เขากินเขาก็คงจะกิน กัมพูชาคนต่อมาบอกว่ากินแบบนั้นเลยหรอ อยากดังขนาดนั้นแต่คงโดนสาปแช่งซะก่อน ไม่น่าทำวิดีโอแบบนี้ ความเห็นต่อมาบอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่ฉันเกิดมาเป็นมุสลิม ความเห็นต่อมาเวียดนามควรให้ที่ดินที่อยู่อาศัยฟรี และให้พวกนี้กลับมาอยู่เวียดนาม เพื่อที่เวียดนามจะได้ปราศจากหนู และไม่เสียเงินค่ากำจัดหนู คนเวียดนามอีกคนบอกว่าก็กินกันแบบนี้ไง ถึงได้อยู่กันแค่นี้ ความเห็นต่อมาคนบราซิลบอกว่า คนเหล่านี้ไม่มีตัวตนสำหรับฉัน พวกเขาว่างเปล่าไร้วิญญาณ ความเห็นต่อมาของคนกัมพูชา อยากจะอ้วก ขนก็ไม่ถอน ขี้ก็ไม่เอาออก ความเห็นต่อมาคนเวียดนามอวตารเป็นคนกัมพูชา โดยเขาบอกว่าเขมรทำได้ จากนั้นคนกัมพูชาตอบกลับทันทีว่าเวียดนามก็กินหมาแบบนั้น เวียดนามกินขี้ ความเห็นต่อมาของคนบราซิล พระเจ้าใครก็ได้ช่วยบริจาคอาหารเพื่อสุขภาพ ให้ผู้หิวโหยเหล่านี้ทีเป็นอาหารที่น่าขยะแขยงจริง ๆ กัมพูชาคนต่อมาบอกว่าเขมรชอบทำอะไรแปลกๆ คนบราซิลอีกคนได้แสดงความเห็นว่า พวกเขาไม่แม้แต่จะถอนขนออกจากตัวหนูทำไมถึงกล้ากินมัน ความเห็นต่อมาของคนเวียดนามหมาที่บ้านยังเลือกกินอาหารที่ดีกว่านี้เลย ความเห็นต่อมาของคนบราซิล ขยะแขยง คนเหล่านี้ไม่สมควรได้รับอะไรในชีวิต เวียดนามคนต่อมาบอกว่า พระเจ้าเห็นแล้วอยากจะเป็นลม มันจะกินได้ที่ไหน ความเห็นต่อมาคนพม่าบอกว่าน่าขยะแขยง ความเห็นของคนเวียดนามอีกคนบอกว่า ฟังเสียงก็รู้ว่าเป็นคนกัมพูชาถึงกล้ากินอะไรแบบนั้นได้ ความเห็นต่อมา นี่ไม่ใช่มนุษย์ นี่อาจจะเป็นสัตว์ประหลาดก็ได้ ความเห็นต่อมาแล้วคนเขมรบ้านเราน่าสงสารมาก จะทำอะไรก็กลัวคนรู้ว่าเป็นคนเขมร ผู้คนรังเกียจเพราะคนคนเดียว ความเห็นต่อมาคนเวียดนามบอกว่าอุปกรณ์กระทะน้ำมันช้อน ก็เป็นของคนปัจจุบัน แต่วิธีการปรุงการกินไม่ใช่วิถีมนุษย์อย่างเถื่อน ความเห็นต่อมาเห็นแล้วถึงกับอ้วก กัมพูชาคนต่อมาบอกว่าหน้าเหมือนหมา กินอย่างหมา แค่มองก็อยากจะอาเจียน ความเห็นต่อมาจากประเทศกรีซนะครับ นั่นเป็นเหตุผลให้ที่นั่นมีโสเภณีจำนวนมาก ความเห็นต่อมาของคนอินโดนีเซีย คุณเป็นคนที่ฉันคิดว่าสกปรกมาก ความเห็นต่อมาคนเวียดนามบอกว่า ฉันไม่เข้าใจประเทศนี้เลยจริง ๆ กัมพูชาคนต่อมาบอกว่า อย่ามัวแต่โพสต์พาครอบครัวมากินซะ ความเห็นต่อมา มีใครดูจบบ้าง แค่เห็นก็อ้วกแตกแล้ว อยากอ้วก ความเห็นต่อมาคนฟิลิปปินส์บอกว่า ปากมึงเหมือนลิง เราไม่กินสัตว์ประเภทนั้น ความเห็นต่อมาของคนจีน เขาไม่กล้ากินหรอก เสียเวลาดู ความเห็นต่อมาของคนเวียดนาม ดูวิดีโอจบแล้ว กินไม่ได้ โยนทิ้ง คนบราซิลอีกคนแสดงความเห็นว่า โอ้พระเจ้าน่าขยะแขยง แม้ว่าเขาจะไม่ได้กินมันจริง ๆ แต่เขาก็แสดงวิธีการปรุงมัน หัวจะปวด จากนี้ไปจะเป็นความเห็นของคนกัมพูชาทั้งหมดนะครับ ลองไปดูคนจีนที่เขาทำวิดีโอทำอาหารนะ คนกดไลค์กดแชร์เยอะว่าเขาทำยังไงหัดดูไว้บ้าง คนต่อมาบอกว่ากินไม่เลือก เราเป็นคนควรเลือกกินสิ่งที่ควรกิน ต้องเอาขนเอาขี้ออก นี่เล่นกินอย่างสัตว์ ความเห็นต่อมาลาก่อนโลกมนุษย์ ขอไปนอกโลกก่อน ความคิดเห็นต่อมานะครับทำในสิ่งที่คุณคิดว่าดี แต่มันไม่ดีกับคนทั่วไปที่ดูวิดีโอคุณ มันไม่ถูกต้องมันน่าขยะแขยง ความเห็นต่อมาบอกว่ามันก็เกินไปหัวหน้า ความเห็นต่อมาหน้าแบบนั้น กินแบบนั้นไม่แปลกใจ ความเห็นต่อมามีมาตลอด เพราะฉันต้องการยอดวิว แย่มาก ความคิดเห็นต่อมาปลากับอาหารเข้ากันดี ความเห็นต่อมาหน้าตาขี้เร กินก็ขี้เร แต่ก่อนเห็นคนประเทศอื่นทำตอนนี้เป็นเขมรแล้ว ความเห็นต่อมาพยายามแช่งให้มันติดไวรัสไปซะ แต่สุดท้ายดันไม่แดก ความคิดเห็นต่อมาอยากดังเขมรทำได้ ความเห็นต่อมากินขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงว่าหน้ามันเลยเหียจัง ความเห็นต่อมาคนนี้อยากดังไง ถึงคิดไม่เป็น ปู่ย่าตายายไม่เคยสอนหรือไง ความเห็นต่อมาดีใจนะที่ตอนจบคุณไม่กินน่าขยะแขยงขนาดนั้น ความเห็นต่อมาว่าแล้วตอนจบต้องไม่กล้ากิน ความคิดเห็นต่อมาเกิดมาเป็นคนทำไมไม่สงสารสัตว์เลย คุณกำลังล้อเล่นกับชีวิตผู้อื่น มึงมันหน้าด้าน อีกความเห็นนะครับฆ่าหนูแล้วทำไมไม่กิน ทำไมคุณถึงทำลายชีวิตเขา ปิดท้ายความเห็นของคลิปนี้นะครับ ให้ดูจนจบแล้วโยนทิ้งทำวิดีโอแบบนี้มันน่ารังเกียจ อย่าเพียงเพราะคุณต้องการยอดวิว วิดีโอมีประโยชน์มากมายทำไมไม่ถ่ายมันล่ะ จบแล้วนะครับกับเนื้อหาของคลิปนี้ ทุกท่านชมแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ความเห็นของแอดนึกถึงความเห็นของชาวกัมพูชาท่านหนึ่งที่บอกว่าจะทำอะไรก็กลัวคนรู้ว่าเป็นคนเขมรผู้คนรังเกียจเพราะคนคนเดียว ความเห็นนี้มันสอนให้แอดรู้ว่าจะทำอะไรสักอย่างควรคิดให้มากๆ คิดหน้าคิดหลังให้ดี เพราะถ้าเราทำอะไรที่คนปกติส่วนมากมองว่าไม่ดีไม่เหมาะสมแล้ว มันจะส่งผลเสียผลกระทบตามมา และบางครั้งมันไม่ได้กระทบต่อเราคนเดียว เขามองเขาตำหนิไปถึงคนในครอบครัว มองไปถึงคนในองค์กร มองไปถึงคนในจังหวัด มองไปถึงคนในภูมิภาค หรือมองไปถึงคนทั้งประเทศ ซึ่งเขาเหล่านี้ไม่ได้รู้เห็นด้วยกับการกระทำของเรา แต่อาจต้องได้รับผลกระทบจากเราด้วยไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งมันไม่ยุติธรรมเลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดเข้ามาชมคลิปนี้ และขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องนี้มาโดยตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ